สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ คลิปนี้พิเศษนิดนึงนะคะ พาออกมาเมาท์มอยนอกบ้านค่ะ ปกติแล้วจูนจะชอบเมาท์มอยไม่ในห้องนอนตัวเองก็ในรถตัวเองนะคะ แต่เพียงว่าวันนี้อากาศดีๆค่ะ แดดออกเยอะมากๆเลย แล้วก็อากาศหนาวไม่มากเลยทำให้อยากออกมานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้านค่ะ เลยถือโอกาสนี้มาเมาท์มอยพูดคุยกับเพื่อนๆถึงประเด็นต่างๆในนิวซีแลนด์ที่จูนได้ให้สัญญาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยจูนได้พูดถึงข้อดีที่จูนมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ไปนะคะ แล้วก็มีการให้สัญญาเล็กๆว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาทำข้อเสียกันบ้าง เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าทุกประเทศเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไป ไม่อยากให้ใครอยากมองว่าต่างประเทศน่ะมีแต่ข้อดีๆเท่านั้นที่จริงข้อเสียก็มีค่ะ ข้อเสียที่จูนจะมาเมาท์มอยในวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ข้อเสียทั้งหมดนะคะ จูนเชื่อว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยยังมีข้อเสียมากกว่านี้ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเนี่ยเป็นเพียงข้อเสีย เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสียงเครื่องบินมาบ้านจูนอยู่ใกล้สนามบินด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้เครื่องบินผ่านไปก่อน ในที่สุดก็ต้องย้ายกลับมาเมาท์มอยในห้องเหมือนเดิมค่ะ ก็ตอนที่ออกไปเมาท์มอยข้างนอกค่ะ จูนก็ลืมคิดไปว่าบ้านเราอ่ะอยู่ใกล้กับสนามบิน ทีเนี้ยมันก็ต้องมีเครื่องบินขึ้นลงอยู่เยอะใช่ไหมคะ ทีนี้เสียงมันก็จะรบกวนอยู่บ่อยๆ เมื่อกี้อัดไปเนี่ยเทคไปหลายคลิปเลยเนี่ย คือไม่จบสักทีเลยคิดว่าถ้าเกิดยังนั่งเมาท์มอยอยู่ข้างนอกเนี่ย สงสัยวันนี้คงจะอัดคลิปนี้ไม่จบแน่ๆค่ะ จูนก็เลยตัดสินใจ move กลับเข้ามานั่งคุยในห้องแล้วกัน จากที่ตอนแรกตั้งใจว่าเออจะออกไปนั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ซะหน่อยก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาเมาท์มอยกันต่อนะคะ ก็ เอ่อ คลิปนี้อย่างที่บอกค่ะ ตั้งใจจะมาพูดถึงข้อเสียที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ แต่จูนคิดว่าคลิปนี้จูนคงยังไม่ได้พูดข้อเสียทั้งหมดที่อยู่ในนิวซีแลนด์ จูนเชื่อว่าข้อเสียน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่เพียงแค่ว่าเนี่ยจะเป็นข้อเสียคร่าวๆที่จูนได้เจอในช่วงที่จูนมาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ ข้อเสียข้อแรกเลยนะคะ ที่จูนมาอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วจูนได้มาเจอเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องอาหารค่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องที่ขัดใจจูนมากๆเลย ก็คือที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาหารนะไม่ค่อยหลากหลาย แล้วก็ที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาหารมีขายน้อยมากๆค่ะ มันจะไม่เหมือนที่บ้านเราใช่ไหมคะ ที่เราจะอยากกินอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้เนี่ย ไปตลาดนัดเซเว่นที่ห้างจะมีร้านอาหารมากมายเต็มไปหมด ร้านอาหารแบบว่าแทบจะทั่วทั้งโลกเนี่ยมันรวมอยู่ที่ประเทศไทยที่เดียว แล้วก็ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบเมืองแห่งสตรีทฟู้ดด้วย เราจะหากินอะไรเงี้ยได้ง่ายมากเลยอะค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากสำหรับจูน เพราะว่าร้านอาหารที่นิวซีแลนด์ค่ะไม่ได้แบบตั้งอยู่หลากหลายที่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยเราออกไปแบบสามร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร เราจะเจอร้านอาหารค่ะ ที่นิวซีแลนด์คือไม่ใช่เลย คือร้านอาหารเนี่ยจะอยู่เป็นพื้นที่พื้นที่ไปก็จะเป็นเหมือน community เล็กๆค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าต้องไปตรงจุดนั้นจุดนี้เราถึงจะเจอร้านอาหาร เราถึงจะหาซื้ออาหารให้กินได้ ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดความลำบากนิดนึงกว่าเราจะอยากกินอะไรเงี้ยเราต้องไปที่ตรงนั้น เราต้องไปที่ตรงนี้ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเวลาของร้านอาหารนะคะ มีการเปิดปิดเป็นเวลา ไม่ใช่ว่าเปิดขายตลอดเหมือนบ้านเรา บางร้านนะคะ เปิดใกล้ๆเที่ยงปิดบ่ายสอง เอ่อปิดไปอีกสามชั่วโมงเปิดทีห้าโมงเย็นบางวันเนี่ยจูนอยากกินอะไรก็ตามเนี่ยสักประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยโหต้องหานานเลยค่ะกว่าจะเจอร้านอาหารที่เขาเปิดตลอดส่วนมากจะเป็นพวกร้านเอเชียหรือร้านจีนทีเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการทานอาหารข้างนอกบ้านทีเนี้ยมันก็ต้องทำให้เราต้องปรับตัวค่ะในการที่เราต้องซื้ออาหารเข้ามาตุนไว้ในบ้านแล้วก็ต้องเริ่มทำอาหารทานเองอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อนึงนะคะที่จูนมาอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่าขัดใจจริงๆแล้วก็เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ก็คงจะขัดใจข้อนี้เช่นกันค่ะข้อต่อไปนะคะคือเรื่องการรักษาพยาบาล การรักษาพยาบาลที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะแตกต่างกับที่ไทยโดยสิ้นเชิงจูนไม่ได้พูดถึง process การรักษาของหมอนะคะแต่หมายถึงว่าการไปพบแพทย์เนี่ยอย่างที่ไทยเนี่ยเวลาเรารู้สึกเจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะ walk in เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลได้เลยใช่ไหมคะกดบัตรคิวรอพบหมอถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะได้พบหมอเร็วหน่อยแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็อาจจะได้รอนานนิดนึงแต่เพียงแค่ว่ายังไงเราก็ได้พบหมอแน่นอนค่ะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเจ็บป่วยถึงขั้นแบบว่ารุนแรงเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทางฉุกเฉินได้เลยแต่ที่นิวซีแลนด์ไม่ใช่เลยนะคะถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยแบบปางตายจริงๆเนี่ยทางฉุกเฉินเนี่ยแทบจะไม่รับเราเลยค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องโทรไปนัดหมอตามประสบการณ์โดยตรงที่จูนเจอก็คือเวลาจูนไม่สบายเนี่ยจูนโทรไปนัดหมอใช่ไหมคะกว่าจูนจะได้เจอหมอเนี่ยบางทีแบบสามวันจูนหายเป็นไข้แล้วอ่ะก็ต้องไป cancel หมอก็มีแล้วเวลาเราเจอหมอค่ะเราจะต้องเจอหมอแค่คนเดียวคือเป็นหมอประจำตัวเราเท่านั้นคืออย่างตอนจูนอยู่โอ๊กแลนด์น่ะหมอประจำตัวจูนชื่อหมอจอยอย่างเวลาจูนเป็นอะไรไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจูนต้องไปนัดคิวหมอจอยถ้าเกิดวันไหนหมอจอยไม่เข้าก็วันนั้นก็คือไม่ได้พบนะคะส่วนมากต้องรอ สองถึงสาม วันกว่าจะได้เจอหมอจอยเนี่ยค่ะเป็นความยากในการพบแพทย์ที่นิวซีแลนด์แต่จูนก็พอเข้าใจได้นะคะเพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ค่อนข้างน้อยเลยทำให้แบบว่าบุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่เพียงพอสำหรับประชากรที่นี่ก็เลยมีการต้องจัดสรรปันส่วนนะคะจัดระบบในการพบหมอค่ะต้องมีการนัดล่วงหน้าถ้าเกิดมีการต่อคิวเหมือนในประเทศไทยจูนเชื่อว่าหมอที่นี่คงทำงานหนักน่าดูค่ะข้อต่อไปนะคะบ้านที่นิวซีแลนด์แพงมากๆจูนบอกได้เลยนะคะว่ามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยถ้าคิดจะซื้อบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะบ้านที่นิวซีแลนด์ที่ว่าแพงเนี่ยแพงขนาดไหนลองนึกภาพดูนะคะอย่างเช่นบ้านทาวน์เฮาส์หลังแบบไม่ใหญ่มากนะคะขนาดแบบว่า standard เหมือนที่บ้านเราเลยนะที่บ้านเราเนี่ยอย่างดีก็หลังละ สองถึงสาม ล้านใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าแพงแล้วนะสำหรับทาวน์เฮาส์แต่ว่าที่นิวซีแลนด์นะคะอยู่ที่ประมาณ หกแสน เหรียญก็ลองตีไปแล้วกันนะคะว่าหนึ่งเหรียญนะประมาณยี่สิบบาทคูณไปคร่าวๆว่าราคาเท่าไหร่ถึงบอกไงคะว่าราคาบ้านที่นิวซีแลนด์น่ะค่อนข้างที่จะเอื้อมถึงได้ยากถึงแม้ว่าเราจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วเราจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นก็บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องบ้านน่ะยังเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์อยู่ดีค่ะข้อต่อไปนะคะที่เป็นข้อเสียที่จูนได้เจอก็คือแดดที่นิวซีแลนด์แรงมากๆแรงถึงขั้นที่ว่าทำให้แบบว่าผิวจูนแบบสามารถแบบดำไหม้ได้เลยตอนที่จูนกลับไทยไปนะคะมีคนทักจูนบอกว่าอ้าวไปอยู่เมืองนอกมานิวซีแลนด์เป็นเมืองหนาวคิดว่ากลับมาจะขาวกว่านี้ซะอีกกลายเป็นว่าทำไมดำขึ้นแบบนี้ก็เลยจะบอกว่าเนี่ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์สิจะรู้เลยว่าแดดที่นิวซีแลนด์แบบแรงจริงๆแรงแบบถึงขั้นที่ว่าอาจจะทำให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นกระได้เลยนะคะนี่ขนาดแบบว่าประโคมครีมกันแดดแล้วนะคะยังโอ้โหยังแบบยังสู้ไม่ไหวเลยค่ะ ยู วี แรงถึงขั้นทำให้คนที่อยู่นิวซีแลนด์มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังได้เลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ใครก็ตามนะคะที่มี plan มาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเตรียมตัวให้ดี ในเรื่องของครีมกันแดดต้องทาให้ดีฝึกเป็นนิสัยเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเจอแบบว่าในเรื่องของโรคทางผิวหนัง หรือไม่ก็ผิวเสียผิวไหม้ได้เลยค่ะข้อต่อไปนะคะ อินเทอร์เน็ตที่นิวซีแลนด์แพงกว่าประเทศไทย แพงกว่ายังไง อย่างที่ประเทศไทยเราอาจจะเคยชินกับการจ่ายแพ็กเกจรายเดือน แล้วเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตแบบ Unlimited นะคะ ใช้เท่าไหร่ใช้ไปเลยใช้แบบไม่จำกัด แต่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะเป็นแบบว่าจ่ายรายเดือน แล้วก็อาจจะให้ใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิกเท่านั้น คิดดูแบบน้อยมากๆ แต่ถ้าสมมติอยากจะเอาแบบ Unlimited ก็ต้องเป็นติด Wi-Fi ที่บ้านค่ะ นอกนั้นก็คือแบบว่าจะเป็นการใช้แบบกระเบียดกระเสียดแบบใช้น้อยมากๆ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าข้อเนี้ยค่อนข้างที่ขัดใจ เวลาจูนจะใช้อินเทอร์เน็ตทีไรนะคะ จูนต้องแบบคอยไปหา Wi-Fi ฟรี หรือไม่ก็ต้องแบบว่าเข้าไปใช้ตามที่ทำงานนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จูนรู้สึกขัดใจตอนที่มาใช้ชีวิตที่นิวซีแลนด์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางโดยรถขนส่งที่นิวซีแลนด์อย่างที่เคยพูดให้เพื่อนๆฟังอะค่ะว่ารถเมล์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงเวลามี timetable อย่างชัดเจน อันนี้เป็นข้อดีก็จริงอยู่นะคะ แต่ข้อเสียของการขนส่งก็คือรถเมล์ที่นิวซีแลนด์น่ะขับค่อนข้างช้ามากๆ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการเดินทางมากๆค่ะนะนี่ขนาดเป็นการเดินทางในเมืองนะคะ อย่าพูดถึงการเดินทางข้ามจังหวัดเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้รถประจำทางในการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย สิ่งที่เราต้องเจอก็คืออย่างถ้าเราขับรถอาจจะใช้เวลาสามชั่วโมง แต่ถ้าเราใช้รถโดยสารประจำทางเนี่ยอาจจะใช้เวลาเกินครึ่งวันได้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ารถโดยสารที่นิวซีแลนด์มีการจำกัดความเร็วทำให้ไม่สามารถวิ่งเร็วได้ แล้วก็รถโดยสารที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีไม่เยอะค่ะ ทีเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนนิวซีแลนด์ถึงนิยมใช้รถส่วนตัวมากกว่ารถประจำทาง ข้อต่อไปนะคะ แหล่งช้อปปิ้งที่นิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆ ถ้าเราอยากจะช้อปปิ้งพวกของแบรนด์เนมหรือร้านเสื้อผ้าที่มันมีความหลากหลายนิดนึงเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปที่โอ๊กแลนด์ในเส้นควีนสตรีทนะคะ เส้นนั้นน่ะเป็นย่านช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิวซีแลนด์แล้วมีร้านค้ามีร้านช้อปปิ้งที่มันเป็นร้านแบรนด์เนมเยอะที่สุดค่ะ นอกนั้นเนี่ยถ้าออกมาข้างนอกจากควีนสตรีทแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าหาได้น้อยมากๆ อาจจะเป็นด้วยนิสัยของคนนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์เลยทำให้ไม่ค่อยมีแบบว่าแหล่งช้อปปิ้งที่เยอะหลากหลายเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยก็มีที่ให้ซื้อของมากมาย พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บก็รู้สึกขัดใจ เลยทำให้จูนเนี่ยติดการซื้อของออนไลน์ไปโดยปริยายค่ะ เพราะว่า ของที่เราต้องการเนี่ยเราไปหาซื้อข้างนอกเนี่ยหาซื้อค่อนข้างยากเลยค่ะ ข้อต่อไปที่เป็นข้อเสียที่จูนได้เจอตอนที่จูนมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศ เราเคยชินกับการที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอากาศจะค่อนข้างร้อนชื้น ถ้าเกิดเราร้อนมากๆเรายังเปิดแอร์ได้ใช่ไหมคะ แต่อยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยอากาศเนี่ยหนาวมากๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้หนาวทั้งประเทศนะคะ ลองนึกภาพดูประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นสองเกาะคือเป็นเกาะยาวๆแบบนี้ มันก็คือมีเกาะเหนือกับเกาะใต้ ถ้าเกิดยิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะยิ่งอุ่น แต่เกิดลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะยิ่งหนาว เมื่อก่อนเนี่ยจูนอยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ เมืองโอ๊กแลนด์ก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ไปค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้จูนย้ายลงมาข้างล่างแล้วหนาวยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้อากาศนะคะ หรือว่าทนสภาพอากาศหนาวๆเนี่ย ไม่ไหวเนี่ยอาจจะรู้สึกแย่มากๆกับการที่มาเจออากาศหนาวที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ และยิ่งเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยฝนตกค่อนข้างชุกเลย คนที่เป็นภูมิแพ้อากาศเนี่ยบอกได้เลยว่าจะรู้สึกแบบว่าแย่มากๆ เพราะว่าตัวจูนเองเนี่ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาการภูมิแพ้จูนเป็นหนักกว่าตอนที่อยู่ที่ไทยอีกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รายการทีวีที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีน้อยมากๆแบบน้อยมากจริงๆ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยถ้าไม่นับพวกรายการข่าวนะ ก็คือมีรายการแบบ ให้ดูไม่เยอะไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยยังมีทอล์กโชว์วาไรตี้โชว์เกมโชว์โอ้ยละครมุกให้ดูแบบสารพัดดูกันแบบไม่หวาดไม่ไหวอะแต่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะที่เป็นรายการที่นิวซีแลนด์ผลิตขึ้นมาเอง ส่วนมากในประเทศนิวซีแลนด์จะมีการนำเข้ารายการบันเทิงต่างๆ มาจากออสเตรเลีย หรือมาจากทางแบบว่ายุโรปอเมริกาอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะไม่ค่อยได้มี production ตรงนี้สักเท่าไหร่ เลยอาจจะทำให้วงการบันเทิงที่นิวซีแลนด์นะคะ ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทางทั่วโลกค่ะ อันนี้เป็น เก้า ข้อเสียคร่าวๆนะคะ ที่จูนมาพูดถึงในช่วงที่จูนมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ จูนยังเชื่อว่าประเทศนิวซีแลนด์ยังมีข้อเสียอีกนะคะ แต่ยังไงจูนขอเวลานิดนึงค่ะ จะขอเวลาไปพูดคุยกับคนที่อยู่นิวซีแลนด์มานานกว่าจูน แล้วขอไปทำการบ้านหาข้อมูลเพิ่มค่ะ ถ้าเกิดจูนทราบข้อเสียของนิวซีแลนด์เพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวจูนจะมาทำคลิปข้อเสียที่นิวซีแลนด์นะคะเป็น part ต่อไปค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจากกันไปจูนขอฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดอะไรก็ได้ที่สามารถกดได้เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนทำคลิปต่อๆไปนะคะ จูนขอไม่มากไปใช่ไหม ยังไงจูนขอขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ ที่ดูคลิปนี้จนจบค่ะ จูนหวังว่าคลิปนี้ยังพอเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างน้อยก็อาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะมาเรียนหรือมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย